แบงค็อกฯตอบชัดอยู่หรือไปอยู่ที่ทริสตอง โดตัดสินใจอนาคต สุรเดช อนันทพงศ์ผู้จัดการทีมแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในศึกไทยลีก 1ได้เผยความคืบหน้าเกี่ยวกับอนาคตของทริสตอง โดแนวรับของทีมที่จะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมนี้และมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมล่าสุดสุรเดช อนันทพงศ์ผู้จัดการทีมแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้เปิดเผยถึงกรณีนี้ว่าทางสโมสรได้มีการพูดคุยกับทริสตอง โดและยื่นสัญญาใหม่ให้กับเจ้าตัวไปแล้วทว่าอาจจะไม่เป็นไปตามความต้องการของนักเตะเพราะว่าทางสโมสรมีเพดานด้านค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะควบคุมไม่ให้สูงเกินไปและตอนนี้นักเตะเองได้เงียบและไม่ได้ตอบกลับมาว่าจะตัดสินใจอย่างไรทางสโมสรเคารพการตัดสินใจอยู่แล้วต้องอยู่ที่ตัวนักเตะเองว่าจะรับข้อเสนอของทางสโมสรได้หรือไม่หากรับได้ทางสโมสรยินดีแต่หากรับไม่ได้คงเป็นไปตามวิถีของเส้นทางฟุตบอลอาชีพ สำหรับทริสตอง โดปัจจุบันอายุ 29 ปีย้ายจากเมืองทอง ยูไนเต็ดมาอยู่กับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล 2019 มาโน่กุนซือทีมชาติไทยยกสารวัตรเป็นหนึ่งแข้งไทยที่ใช้เท้าซ้ายได้ดีที่สุด มาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยยกสารวัตรเดชมิตรมิดฟิลด์วัย 33 ปีเป็นหนึ่งแข้งไทยที่ใช้เท้าซ้ายได้ดีที่สุด ความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 หรืออาเซียนคัพ 2022 ที่จัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 16 มกราคม 2566 ซึ่งช้างศึกทีมชาติไทยได้เดินทางมารายงานตัวเข้าแคมป์ซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกนำโดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมมาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วย 22 นักเตะอาทิสารัชอยู่เย็นธีรศิลป์ แดงดากฤษดากาแมนและสารวัตรเดชมิตร ล่าสุดมาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยออกมาชี้แจงเหตุผลที่เรียกใช้งานแคมป์สารวัตรเดชมิตรมิดฟิลด์วัย 33 ปีที่เพิ่งหมดสัญญายืมตัวกับสโมสรคาวดา ดารุนอามาน FC ทีมในศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกโดยมาโน่ให้เหตุผลว่าสารวัตรเป็นผู้เล่นเก่าของผมสมัยอยู่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดแถมยังเป็นผู้เล่นที่ใช้เท้าซ้ายได้ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยและเขายังเป็นผู้เล่นที่ออกไปเล่นต่างประเทศซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ดีในลีกซึ่งลีกมาเลเซียปิดฤดูกาลไปแล้วด้วยโชคดีที่ได้เขามาร่วมทีมไม่เหมือนกับผู้เล่นในเจลีกที่เขาต้องกลับไปเตรียมทีมกับต้นสังกัดตรงนั้นเราเข้าใจดีว่ามันไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ก็ยินดีที่ได้แคมป์มาร่วมทีม สำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง 2 นัดกับเมียนมาและไต้หวันในวันที่ 11 และ 14 มกราคม 2566 ก่อนจะเปิดฉากอาเซียนคัพ 2022